การขอทำบัตรประชาชนไทย กรณีอยู่ต่างประเทศ บัตรใหม่ บัตรเดิมสูญหาย หรือหมดอายุ เดี๋ยวทุกลิงก์จะลงไว้ใต้วิดีโอนะครับ ก็ถ้าเข้าใจไม่ผิดคือการมีบัตรประชาชนก็คือจะเป็นพื้นฐานในการไปเดินเรื่องกับเอกสารอื่นๆที่เหลือทั้งหมดเลย ฉะนั้นเหมือนเป็นตัวเริ่มต้นนะครับ แต่เขาบอกเลยว่าถ้าบัตรประชาชนใบที่หนึ่งใบแรกสุดเลยไม่สามารถทำในต่างประเทศได้ จะต้องไปทำในไทยเท่านั้น อันนี้ข้อมูลก่อนก็คือสถานทูตจากสถานทูตไทยที่ปารีสฝรั่งเศสนะครับ ซึ่งเข้าใจว่าระบบของสถานทูตไทยในแต่ละประเทศเนี่ยอาจจะมีความต่างกัน อย่างเจ้านี้เขาก็ต้องให้ทำการนัดหมายก่อน ก็ไม่รู้ว่าจะรอนานหรือไม่นานอย่างไร โอ้ อย่างณวันที่พูดนี้ก็ โอ้ กระบวนการนัดหมายก็เร็วนะครับ <laughs> เร็ว ไม่ ไม่ ไม่ได้ต้องรอนานนะ เออ ก็รู้สึกว่าเว็บนี้เขาจะเริ่มใช้กันหลายประเทศแล้วแหละ ที่เป็นนัดหมายเห็นประเทศอื่นก็ใช้ ก็คือเลือกวันเลือกเวลาไปปุ๊บ แล้วก็สมัคร ไอ ดี จบ มาดูเงื่อนไขนะครับ ที่ว่าทำบัตรประชาชนใบใหม่ หรือเปลี่ยนบัตรหรือบัตรเดิมสูญหาย หรือหมดอายุหรืออะไรพวกนี้ แต่ว่าหากยังไม่เคยมีบัตรประจำตัวประชาชนมาก่อน สถานทูตไม่สามารถออกบัตรให้ได้ ก็คงเป็นกรณีของเด็กที่เกิดขึ้นที่เกิดในต่างประเทศ การขอทำบัตรประชาชนใบแรกต้องไปดำเนินการที่ประเทศไทย เนื่องจากต้องมีการตรวจสอบข้อมูล เก็บข้อมูลลายนิ้วมือและรูปถ่ายที่อำเภอหรือเขตที่ท่านมีชื่ออยู่ในทะเบียนบ้าน ก็งงเนาะ จริงๆมันไม่ได้ยากอะไรนะ ฐานข้อมูลไม่ลิงก์กัน ก็เดี๋ยวเดี๋ยวเรื่องบัตรใหม่ก็ทีหลังนะครับ แต่ตอนนี้บัตรใบที่หนึ่งทีหลังทีนี้ ข้อสองก่อนสามารถขอมีบัตรใหม่ทดแทนบัตรเดิมที่หมดอายุ บัตรเดิมที่สูญหายหรือถูกทำลาย หรือบัตรเดิมมีข้อมูลชำรุดในสาระสำคัญ เช่นชื่อนามสกุลหรือเลขประจำตัวเลือนหาย อ่า เอาเป็นว่าได้ทุกกรณียกเว้นบัตรใบที่หนึ่งอ่ะ ซึ่งซึ่งส่วนใหญ่ทุกคนคงมีบัตรใบที่หนึ่งตั้งแต่ตอนเกิดอยู่ในไทยแล้วแหละ ยกเว้นแต่มีลูกหรือหรือใครที่เกิดในต่างประเทศ หรือแม้กระทั่งมีการเปลี่ยนข้อมูล เช่นเปลี่ยนชื่อ เปลี่ยนนามสกุล เปลี่ยนที่อยู่ ซึ่งจะจะต้องดำเนินการเปลี่ยนข้อมูลดังกล่าว ในทะเบียนราษฎร์ที่ประเทศไทยก่อน เอ้า ต่อให้มีบัตรเดิมอยู่แล้ว แต่ว่าถ้ามีการเปลี่ยนที่อยู่ในทะเบียนบ้าน หมายถึงทะเบียนบ้านไทยนะ ถ้ามีการเปลี่ยนข้อมูลในทะเบียนบ้านไทย ก็ต้องกลับไปดำเนินการเรื่องทะเบียนราษฎร์ที่ประเทศไทยก่อน คือเข้าใจว่าข้อมูลทั้งหมดนี้คือเกี่ยวกับของไทยหมดเลยนะครับ จะเปลี่ยนที่อยู่ในต่างประเทศอะไรนั้นมันก็เป็นเรื่องของต่างประเทศนะ เอ่อ อันนี้คือเกี่ยวกับเรื่องของไทยอย่างเดียวล้วนๆ ผู้ยื่นคำร้องต้องเป็นบุคคลสัญชาติไทยอายุ เจ็ด ปีบริบูรณ์ขึ้นไป แต่ไม่เกิน เจ็ดสิบ ปีบริบูรณ์ หากเกิน เจ็ดสิบ ปีจะได้รับบัตรตลอดชีพ เออเราก็ไม่รู้ตอนนี้เขาทำบัตรประชาชนใบแรกกันได้ตั้งแต่อายุเท่าไหร่ อันนี้เจ็ดปีบริบูรณ์ขึ้นไปอ่ะแล้วเจ็ดปีนี่คือมีบัตรใบแรกหรือยัง อ๋ออ๋อเนี่ยต้องมีบัตรอะไรบัตรใบเดิมมาอยู่แล้วเนี่ยบัตรประชาชนเลขสิบสามหลัก ผู้ยื่นเอ่อแล้วก็ต้องมายื่นคำร้องด้วยตนเอง ทีนี้ขอกระโดดมานี้ก่อนนะครับ บัตรประชาชนใบแรกนะครับ ก็คือคงเป็นกรณีที่ที่เด็กเกิดในต่างประเทศนั่นแหละ อ๋อตอนนี้ไง อายุตั้งแต่เจ็ดปีก็ทำได้แล้วเจ็ดปีบริบูรณ์ มีสัญชาติไทย เอ่อ หรือได้รับอนุมัติให้มีสัญชาติไทย หรือได้กลับคืนสัญชาติไทย ก็ประเทศส่วนใหญ่จะให้ถือได้สองสัญชาตินะครับ ซึ่งทางการไทยเองก็ไม่ได้ห้ามในการที่จะไปถือ dual citizen ก็คือสัญชาติอื่น ทางการไทยไม่ได้ห้าม ก็คือแค่กฎหมายไม่ได้บอกว่าได้ แต่ในทางปฏิบัติแล้วไม่ได้ห้าม ต้องเป็นผู้ที่ได้รับการเพิ่มชื่อในทะเบียนบ้านทรสิบสี่ กรณีตกสำรวจหรือแจ้งเกิดเกินกำหนด ต้องมีชื่อในทะเบียนบ้านแล้ว เอกสารที่ต้องแสดงก็คือสูติบัตร หากไม่มีให้ใช้เอกสารอื่นที่ทางราชการออกให้ อย่างใดอย่างหนึ่ง เช่น สำเนาทะเบียนนักเรียน ใบสุทธิ ประกาศนียบัตร หนังสือเดินทางเป็นต้น อ่า ถ้าเด็กก็ใช้หนังสือเดินทาง เอ่อ แทนได้ ในกรณีผู้มีอายุครบเจ็ดปีบริบูรณ์ หลักฐานใบสำคัญประจำตัวคนต่างด้าวของบิดามารดา และให้นำเจ้าบ้านหรือบุคคลที่น่าเชื่อถือไปรับรอง กรณีผู้ที่ได้สัญชาติไทยหรือได้รับอนุมัติให้มีสัญชาติไทย สำเนาทะเบียนบ้านที่ผู้นั้นเคยมีชื่ออยู่ก่อน หรือเอกสารที่ทำงานที่ทางราชการออกให้ และให้นำเจ้าบ้านหรือบุคคลน่าเชื่อถือไปรับรอง กรณีผู้ได้รับการเพิ่มชื่อในทะเบียนบ้าน ก็อ่านแล้วชวนงงมาก ก็ยังไงก็ถ้า บัตรใบแรกก็ต้องไปทำที่อำเภอก็ถามอำเภอก่อนจบ แล้วก็ สูติบัตรอะไรก็ซ้ำกับข้อหนึ่งเนี่ย <laughs> หลักฐาน เอ่อ อันนี้อันนี้ก็ไม่เกี่ยว ก็คือสรุปว่าก็มีแต่สูติบัตรหรือเอกสารอื่นที่เป็นของราชการที่ที่แทนสูติบัตรได้ ก็อาจจะเป็นหนังสือเดินทาง อ่า แล้วก็ ใบสำคัญประจำตัวคนต่างด้าวของบิดาหรือมารดา แล้วก็สำเนาทะเบียนบ้าน ซึ่งโดยทุกอันเขาก็บอกว่าให้เอาเจ้าบ้านหรือบุคคลที่น่าเชื่อถือไปรับรอง ครับ กลับมากรณีขอมีบัตรใหม่ในต่างประเทศนะครับ แบ่งเป็นเคสอันหนึ่ง ข้อแรกก็คือกรณีบัตรเดิมหมดอายุ เอกสารประกอบก็คือบัตรประชาชนใบเดิม หนังสือเดินทางเล่มปัจจุบัน หลักฐานสำแดงที่พำนักในประเทศนั้นๆ หมายเหตุสามารถขอมีบัตรใหม่ได้ก่อนบัตรหมดอายุหกสิบวัน อ้าวแล้วถ้าเกิดเกินแล้วล่ะ <laughs> เมื่อกี้กรณีบัตรหมดอายุ อ่า อันนี้บัตรเดิมสูญหายหรือถูกทำลาย ก็คล้ายๆกัน พาสปอร์ต แล้วก็หลักหลักฐานแสดง แสดงที่พำนักในประเทศนั้น แล้วก็ค่าธรรมเนียม ห้ายูโร เอ๊ะเดี๋ยวนะ ไม่ต้องมีใบแจ้งความอะไรใช่ไหมนี่ ไม่ไม่ได้บอกเลย ก็เอกสารนิดเดียวเองนะครับ พาสปอร์ต แล้วก็ใบแสดงที่พำนักในประเทศนั้น แล้วก็ค่าธรรมเนียม แล้วก็บัตรเดิมสูญหายถูกขโมย อะ แต่กรณีนี้ต้องมี เดี๋ยวเดี๋ยวเมื่อกี้อะไรเนี่ย บัตรเดิมสูญหายถูกทำลาย บัตรเดิมและหนังสือเดินทาง อ๋อ คือปกติก็ต้องใช้พาสปอร์ตมายื่นด้วย กรณีพาสปอร์ตก็ไม่มีอีก บัตรเดิมก็ไม่มี เพราะหายหรือโดนขโมยไป ก็จะต้องมี อ่า เขาเรียกใบแจ้งความ และต้องมีสำเนาหนังสือเดินทางของเล่มเก่าด้วย อ้าว ไม่ได้ถ่ายไว้ทำไงอะ ถ้าหาก ก็คือสำเนาบัตรประชาชนใบเดิมถ้าหากมี ถ้ามี สำเนาหนังสือเดินทาง ถ้าหากมี เออ ถ้าเกิดไม่มีก็คงไม่เป็นไร พร้อมใบแจ้งความหนังสือเดินทางสูญหายหรือถูกขโมยจากตำรวจ แล้วก็สำเนาทะเบียนบ้านไทย หลักฐานแสดงที่พำนักในประเทศนั้นๆ ก็คือหาย หายทั้งคู่เลยนะครับ หายทั้งไอ้บัตรประชาชนแล้วก็พาสปอร์ตด้วย การขอเปลี่ยนบัตร กรณีบัตรเดิมเสียหายและมีข้อความชำรุด อย่างเช่นแบบว่าโดนขูดลอกหรือว่าจางมากมองไม่เห็น เห็นไม่ชัดอะไรอย่างนี้ เอ่อ ก็คล้ายๆกันบัตรประชาชนใบเดิม พาสปอร์ต แล้วก็ใบสำแดง สำแดงที่พำนักในประเทศนั้น กรณีเปลี่ยนชื่อหรือเปลี่ยนสกุล หรือเปลี่ยนทั้งชื่อและนามสกุล ก็บัตรประชาชนใบเดิม หนังสือเดินทาง นี่ยืนพื้นอยู่แล้วพวกเนี้ย เอ่อ บัตรใบเดิม แล้วก็หนังสือเดินทางเนี่ยยืนพื้นอยู่แล้ว แล้วก็หลักฐานการเปลี่ยนชื่อหรือเปลี่ยนนามสกุล แล้วก็หลักฐานที่พำนักในประเทศนั้น กรณีเปลี่ยนที่อยู่ใหม่ตามหลักฐานทะเบียนบ้านในประเทศไทย และบัตรเดิมยังไม่หมดอายุ ก็แสดงว่าต้องไปแจ้งเป็นที่อยู่ในไทยเปลี่ยนนะครับ ไม่เกี่ยวกับต่างประเทศ ก็ต้องไปแจ้งเปลี่ยนใน เอ่อ ที่อยู่ในทะเบียนบ้านในประเทศไทยก่อน แล้วเอาทะเบียนบ้านนั้น เออ แล้วจริงๆแจ้งเปลี่ยนในประเทศไทยก็เปลี่ยนบัตรประชาชนในประเทศไทยไปเลยดี <laughs> อาจจะเป็นว่าประมาณว่าเปลี่ยนในประเทศไทยไปแล้ว แล้วหลังจากนั้น เอ่อ ผ่านทิ้งช่วงมานานกลับมาที่ต่างประเทศแล้วค่อย ค่อยบัตรประชาชนค่อยมีปัญหา ก็ถ้าแจ้งเปลี่ยนที่อยู่ คือบัตรประชาชนมันจะมี มันจะมีระบุที่อยู่ตามทะเบียนบ้านไว้อยู่ไง ใช่ไหม อ่า ถ้าเปลี่ยนตรงนั้นน่ะ ก็คือบัตรประชาชนใบเดิม พาสปอร์ตเล่มปัจจุบัน สำเนาทะเบียนบ้านของไทยที่แสดงที่อยู่ใหม่ แล้วก็หลักฐานที่ใบแสดงที่พำนักในประเทศนั้น โดยรวมก็ไม่ได้ยากอะไรนะครับ ก็คือนัดหมายกับสถานทูต เสร็จแล้วก็ อ่า ขึ้นอยู่กับกรณี ส่วนใหญ่ก็เอาบัตรประชาชนใบเดิม แล้วก็พาสปอร์ตเล่มปัจจุบัน แล้วก็ใบแสดงที่ถิ่นที่อยู่ของประเทศนั้นๆ อ่า ก็คือกรณีทั่วไป แต่ถ้าเกิดมีการหาย หรือมีการเปลี่ยนชื่อนามสกุล อ่า หายก็ไปแจ้งความ หรือว่าเอาหายก็ต้องหายทั้งคู่เลย หายทั้งบัตรประชาชนและพาสปอร์ตด้วย อ่า ถ้ากรณีเปลี่ยนชื่อนามสกุลก็ใบเปลี่ยนชื่อนามสกุลมายื่นแค่นั้นเอง แล้วก็บางที่ก็ต้องมีการนัดหมายในระบบก่อนนะครับ ครับ ตอนนี้ก็เพื่อนๆฟังแล้วคิดเห็นยังไงกันบ้าง ใครที่มีประสบการณ์ดำเนินการต่างๆกับสถานทูตในของไทยในประเทศนั้นๆ ก็แชร์กันได้ วันนี้ขอบคุณที่รับฟังนะครับ